เนี่ยจ่อลงไปนี่คือสว่างวาบกันทั้งพื้นที่เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยได้เลยตัวเดียวอยู่เลยครับผมแล้วก็ตาม โรงสีต่างๆจะใช้กันเยอะครับผม
แล้ว ปัจจุบันมันยังใช้ได้ไหม
ปัจจุบันถ้าเกิดเอามาบูรณะทำได้แน่นอน
อ๋อก็ดู
และตัว ใช่ครับผม
ในส่วนของแบบพวกนมหนู มันเหมือนมันเหมือนกันใช่ไหม
อ่าครับ เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เออ ผมเคยได้ยินมา
แต่ตัวนี้เป็นตะเกียงแรงจีนะครับพี่ไม้
ฮะ
แรงจี
G ไอ้ gravity เนี่ยนะ
ครับผม <laughs> มันคือการที่มันเป็นแรงที่ใช้น้ำมันจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง
แรงดึงดูด
ครับผมใช้แรงโน้มถ่วงของโลกครับผม ไม่ได้ใช้การแรงดันโดยการปั๊มไม่ใช่ตัวนี้แรงจีครับผม
เอาเหรอ
ครับผมตะเกียงแรงจีตัวนี้
โอ้โหมันต้องแรงนะ
ความรู้ใหม่ผมเลยนะเนี่ย
ครับผม
เพิ่งเคยรู้ว่ามันว่า
<laughs>
นี่เพิ่งนี่น้ำจิ้มป่ะหรือว่านี่
มีอย่างนี้ด้วย
อันนี้น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
โอ้โหอย่างนั้น
หลักๆข้างในครับพี่
ไปดูออเดิร์ฟก่อนดีกว่า
ครับผม
เชิญเลยครับตอนนี้คุณนำแล้ว
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาต
มาเดี๋ยวผมวางว่าเดี๋ยวผมวางได้แล้ว
วางหมวกหน่อยโอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ <laughs> ติดถือมาด้วยครับผมป้ายเชิญครับพี่ไม้เชิญคุณโอเชิญครับ
โอเค ครับ
อยากบอกเธอให้เธอรับรู้ ว่าบนโลกนี้ยังมีคนคนนี้อยู่แอบคิดถึงโดยที่ตัวเธอไม่เคยรู้ แอบมองเธออยู่ทุกที เธอลองเปิดใจจะเห็นฉันคนนี้
ปลื้มมาก
ครับ
ที่อะไรเนี่ยครับอาคาร
ราชาวดีครับผมเป็นอาคารใหญ่ของที่นี่ครับผมมีทุกอย่างเลยนะครับในส่วนของของสวยๆงามๆในพิพิธภัณฑ์ของเราครับผม
ราชาวดี ตะเกียง
ตะเกียงเยอะมาก
ใช่ครับนี่แหละครับที่มาของตะเกียงหมื่นดวงนะครับนี่ฮะจะมีเยอะหมดเลย
โอ้โห
ตามหลังคาตลอด ทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์จะมีตะเกียงแขวนทั้งหมดครับพี่ไม้
ของมันเยอะมากเลยครับคุณเบรก
ครับผม
ดูเลือกดูไม่ถูกเลย มีเมนูเด็ดๆแนะนำบ้างไหม
ผมมีแน่นอน
เหมือน อ่ะ
ครับแต่คราวนี้ไอเมนูเนี้ยผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
ฮะ
ครับผมเพราะว่าไม่ทราบเหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไร คราวนี้เดี๋ยวเราไปพบกับผู้ที่ เป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นี้กันดีกว่า
อ่ะดีดีเลยดีเลยดีเลย
นะครับผม ได้ครับเชิญด้านนี้ครับพี่ไม้ครับผม
ครับ
อ่า ครับผมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม
เนี่ยชื่ออะไรยังไงครับ
ครับผมคุณณรงค์อยู่สุขสวรรค์นะครับเป็นเจ้าของที่นี่เลยครับผม
ครับ โอ้แล้วครับ ผมถือว่า แปลกตามากครับคือตอนเด็กๆเคยเห็นตะเกียงเจ้าพายุ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเยอะขนาดนี้ พ่อครับเมื่อกี้คุณเบรกเขาบอกว่าเขาจะมีเขามีเมนูเด็ดเอ้ยไม่ใช่มีเมนูมีของแบบคือของเก่าแล้วก็เขาก็สงสัยอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่
อะไรบอกเลย
อันนี้เลยพี่ครับพี่ไม้อันนี้เลยอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยตัวนี้นะครับผม
ไอตัวเนี้ยนะ
ครับตัวนี้เลยครับเนี่ยกองเนี่ยครับ
พ่อครับไอตัวนี้มันคืออะไรครับ
ครับผมเดี๋ยวให้เตียบคน
โทรศัพท์สมัยก่อนที่ต้องใช้มือหมุน
โทรศัพท์เนี่ยนะครับ
เครื่องโทรศัพท์ครับ
หน้าตามัน เอ้า คุณเบรก
ครับ
มันน่างงยังไงมันก็โทรศัพท์เนี่ยจับได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับจำได้
ก็ดูดิเนี่ยมันก็มีหูฟังแล้วมันก็มีหมุนหมุน
แล้ว
แล้วมันยังไงอ่ะ
แล้วมันมี
ตัวเลขกดยังไงครับ
ตัวเลขมันนี่
เออ พอตัวเลขกดไงครับเนี่ย
ตัวเลขก็ต้องหมุนมาใส่เครื่องนี้ฮะ
มา
คือหนึ่งตัวนี้มันควบคุมได้ประมาณ20เครื่อง นะฮะ
ไอ้เจ้าตู้เนี่ยเหรอครับ
ตัวนี้ควบคุมได้20เครื่อง
ตู้สาขาและเวลาเราจะใช้มันยังไงครับเริ่มต้นจากหยิบโทรศัพท์
จะใช้ก็อันนี้ก็ หมุนเนี่ย พอหมุนปุ๊บมันก็จะพวกนี้เลขก็จะตกมา
อ๋ออย่างสมมุติว่ามันจะมีเลขอะไรบ้างเนี่ยอ๋ออย่าง1 2 3 4 5สมมุติว่าเราจะติดต่อเบอร์5
เบอร์5ก็ต้องหมุนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะล่วงเบอร์5จะล่วงมา
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็จะคนที่อยู่ตรงนี้ก็จะถามว่า ต้องการติดต่อเบอร์ไหนคะ
ครับ
ก็ติดต่อเบอร์8เขาก็จะสับเป็นเบอร์8
ชึบ
ก็ให้คุณสนทนากัน
อ๋อที่มาของคำว่าโอเปอเรเตอร์ แล้วเจ้าตัวนี้ก็คือ20หมายเลขเนี้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20
ครับครับ 20 หมาย อ่าฮะ ครับ
ก็คือ1ตู้เนี่ยได้20หมายเลข
อ่าฮะ
ไอ้20หมายเลขนี้ก็พ่วงไปเป็นเบอร์นี้ไปตัวนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ พวกอย่างตัวนี้ต้องมี20เครื่องครับ
โอ
ตัวนี้มัน้มีแต่ว่าทีแรกจะตั้ง20ตัวแล้วมันดูมัน เกะกะเกินไปแต่จริงๆแล้วเขาจะคุมได้20หมายเลข
มา แล้วทุกวันนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหมครับเนี่ย
ใช้ได้ครับใช้ได้
อ๋อยังใช้ได้ด้วย
ใช้ได้
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ที่นี่ไม่ง้อ